จากประสบการณ์ของผมที่ถ่ายคลิปมาตลอด 10 ปีนะครับ การที่ไมค์ต้องเสียบสายแจ็ค 3.5 มิลเนี่ย มันมีข้อเสียอยู่หลายเรื่อง
อย่างแรกเลยคือการเสียบผิดรู
เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะมีช่องแจ็ค 3.5 มิลที่เป็นช่องหูฟัง กับแจ็ค 3.5 มิลที่เป็นช่องไมค์ผมเคยเสียบผิดแล้วไม่รู้ตัว
แล้วไม่ได้ทำครั้งเดียว
ทำหลายครั้ง
ก็จะใช้แบบมีสายเราก็ต้องมีสติแล้วก็เสียบให้ถูก
มีสายไม่พอต้องมี
สติ
เคสที่ 2 เสียบแล้วแต่เสียบไม่แน่น
ที่มันจะชอบมี2จังหวะเสียบกรึกกรึกต้องเป๊ะอย่างเงี้ยเวลารีบๆมันก็จะไม่เป๊ะสุดท้ายทำไมอะเสียบแล้วนี่
เสียบครึ่งเดียวเนี่ยไอตัวเส้นเสียงที่ใช้เช็คเสียงเนี่ยมันก็ขึ้นด้วยนะ
ดูแต่เส้นก็ไม่ได้อีก
ต้องเอาหูมาฟังนะครับ ยากไปอีก
นอกจากนั้นนะขั้วแจ็ค 3.5 มิลชอบหัก
คือเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีการพยายามดัดเข้าดัดออกให้มันเข้าทรง
หรือแม้แต่การม้วนเก็บสาย
ถ้าม้วนไม่ดีหรือเพื่อนหวังดี
ม้วนแน่น
หักข้างในไม่รู้ด้วย สายมันเหมือนเป็นยางเคลือบไปอย่างนี้ใช่ไหมรู้ได้ไงอะมันหักไม่หัก และที่น่ากลัวกว่าหักกับไม่หัก คือหักบ้างไม่หักบ้าง
เหมือนมันแบบติดติดดับๆบางทีไอ้อันนี้ได้บิดบางนี้หน่อยเข้าบิดอีกทีเอาไม่เข้าแล้ว
อันนั้นคืองานเสียนะครับ คือเช็คจากไอ้ตัวกราฟเสียงอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ดีๆใช่ไหมเราก็คิดว่ามันใช้ได้ ปรากฏว่าถ่ายทั้งทริปกลับบ้านฟัง
เสียงหายทริปใหญ่เนี่ยโหแบบสลดมากกลับไปแก้มือก็ไม่ได้
นอกจากนั้นแจ็ค 3.5 มิลยังมีโอกาสที่มันจะสกปรกหรือมีโอกาสที่มันจะเจ๊งอีท่าไหนไม่รู้อ่ะ คือเสียบสุดใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่เสียงคอกๆแคกๆซ่าทุกหยดโซดาสิงกันเลยทีเดียว
เวลาเราหมุนนะเนอะไปทางนี้หมุนมาทางนี้อย่างเงี้ย
คลอก แครก แล้วบางทีมันมีเสียงซ่าๆแจมเข้ามาเราก็ไม่รู้ไงดูแค่เส้นเสียงก็ดูไม่ออกบางทีไปมอนิเตอร์ฟังในสถานที่จริงๆแล้วเสียงแวดล้อมมันดังอ่ะก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกก็มีเสียง
ก็ดูต้องมอนิเตอร์
อย่างเงี้ยก็เจอมาแล้ว
ถึงบอกเสียงเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติ
และมันไม่ใช่แค่ไมค์ wireless ไมค์ shotgun ที่ใช้สายเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันที่เล่ามาทั้งหมดเลยโดยเฉพาะไอ้ตรงแจ็ค 3.5 มิลที่เสียบเข้าไปสุดเรียบร้อยแล้วมันเป็นเสียงแค่แค่แค่อะผมไปเจอที่ทริปลาวช็อกเหมือนกันตอนนั้นก็คือใช้แจ็ค
เสียบเข้าไปกับกล้อง
3.5 มิลของไมค์ shotgun เนี่ยแหละไม่รู้ตัวทำงานลำบากมากยิ่งใครที่ทำงานคนเดียวและอีกเรื่องหนึ่งที่เจอเหมือนกันไมค์ shotgun ในตลาดส่วนใหญ่ถ้าเสียงดีๆต้องใส่แบตหรือใส่ถ่านแล้วถ้าใส่ถ่านคุณลองคิดภาพดูดิไมค์ shotgun ถ่านไม่ค่อยหมดมันจะไปหมด
แต่ ตอนเราจะใช้อยู่บ้านเช็คโอเคดี
แล้วคำถามก็คือเมื่อไหร่เราต้องเปลี่ยนถ่านวะ
ไม่รู้
แล้วปัญหาคืออย่างนี้ถ้าเกิดถ่านมันหมดในระหว่างถ่ายแล้วเราไม่รู้ตัวมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเสียง
สมมติว่าช็อตดีๆเราถ่ายอย่างเงี้ยถ่านมันหมดเนี่ยมันเงียบไปเลยนะผมเจอตอนที่เราไปทะเลทริปที่เราต้องข้ามเรือเฟอร์รี่อ่ะอันนั้นคือถ่านหมดในขณะที่ถ่ายเลยแล้วไม่รู้ตัวแต่ไมค์ shotgun อย่าง ECM B1M กับ ECM B10 ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ถ่านเพราะว่าตัวกล้องจะส่งไฟมาเลี้ยงไมค์ shotgun อันนี้เลยไม่มีปัญหาครับเรื่องแบตหมดเสียบให้สุดขันให้แน่นไมค์ shotgun คือ safe zone
ฉิมเขาจะพกไว้ตลอดอยู่ในกระเป๋าไม่อะไรมีปัญหาเอาไอ้นี้เสียบเลย
ECM B1M กับ ECM B10 ตัวไหนก็ได้ต้องพกติดกระเป๋าไว้1ตัว